นใหญ่เลยนะ
ใหญ่จริงแม่ เนี่ย ดูสิ เอ้า คนละฝั่งติ
โอ้ยสวย
คนละฝั่ง <laughs> ลูกค้า
ปิดพัดลมก่อนได้ไหม
เออ มันใหญ่มากแม่ คืออันนี้หนูลมมันแรงนิดนึงนะ
อามา
ใหญ่จริงไม่เล่นนะ
จำนวนจำนวนผืนไม่ต้องพูดเลยลูกค้าเยอะ
อุ้ยขายง่ายนะ
เยอะแน่นอนน้ำหนักเบา
นี่ค่ะ แม่เห็นไหม
ผืนใหญ่ๆแบบนี้
ผืนใหญ่จริง
คือเป็นแบบที่แบบบ้านเราขายเลยแม่ ผืนใหญ่ผ้าซิล
ฮะ
เหลือลูกเดียวมีมีลูกค้าเอฟไปด้วยใช่ไหมลูกก้อน
ลูกเดียวหรอ อุ๊ย
โอเค
เล่นลมมากผืนนี้
ใครชอบผืนใหญ่ๆไม่ชอบแบบติดผ้าคอตตอนเยอะๆเอารหัสนี้ได้เลยสั่งคัดมาพิเศษนะลูกค้าเน้นผืนใหญ่ไม่ขอผืนเล็ก
เออ เลิศเลิศ
ราคา สี่พันเก้าร้อย จ้ะราคาสี่พันเก้าร้อยจำนวนผืนน่าจะแบบ
สี่พันเก้า โอเคเลย
โอ้โห
โอ้ย เยอะอันนั้นอยู่ <laughs> ลูกค้า หลายร้อยอะ
หลายร้อยอยู่นะ
หลายร้อยเลย ลูกค้าจ๋า
ได้เยอะอันเนี้ยได้เยอะจุใจแน่นอน
ใช
แล้วก็คือแบบว่า
่ ดูดิ
กำลังจะบอกว่าอุ้ยมันก็คือได้ได้ความแฟชั่นอยู่แล้วหันมา เป็นพนักงานชายเลือกสี
พนักงานชายเลือกใส่
สีเขียวกับสีส้ม
เออ
มันได้เยอะแม่ อันเนี้ยแล้วก็ตอนช่วงเนี้ยกำลังฮิต เพราะว่าลูกค้าเลยอ่ะ มันช่วงท่องเที่ยวนะวีเนาะ
ใช่ค่ะพี่
ช่วงท่องเที่ยวหน้าเทศกาลน่ะ เนี่ยเอาไป
อ่า นี่
ดี ไอ วาย ขายเป็นงานพันกระเป๋า งานคลุมหัว
อ่าเนี่ย จริง
คลุมหัวแบบแบบจีดากอนอะไรอย่างเงี้ย
จีรากอน
คลุมไหล่เอาไปขายเป็นผ้าปูชายหาดพันเอว
อันนี้ ลูกค้าดูลวดลายดูสีสัน
มันได้หมดเลยอ่ะเอาดีลูกค้า
แล้วคือลายคือแบบลายสีตอแหลมาก แม่จะเล่นเล่นบอลลูนสีได้เลยอะ
มีของใหม่ด้วย
นี่
นะคะ ไซส์ผืนเล็กคลุมไหล่ผืนใหญ่อย่างเงี้ยมาหมดเลย
โห ลูกค้าเอาดีป้าคุ้มมากเลยนะเนี่ย
ขายไม่ได้เพราะอีมอส
สีสวยสีสดมาก
โอ้ยอันนี้สวย
อุ้ยตัวนั้นสวยอะบอสเป็นลายอะไรอะ
ไหนไหน
นกเพนกวินเหรอ
เออเพนกวิน
นกเพนกวินเพนกวิน
เพนกวิน ผืนใหญ่มาก ใหญ่สุดๆ เอ้า
โอ้เยอะมาก
เอ
อุ้ยอันนี้อันนี้
อนี่
อันนี้ลายสวยมาก คัดถ่ายเดี๋ยวปะเนี่ย
ได้เยอะ แล้วก็ใหม่ ปกติอะลูกค้าจะไม่ชอบตรงที่ว่ามันติดผืนเล็ก แต่อันเนี้ย
วันนี้สวยนะ
มันมันไม่เล็ก อุ้ยบอสค่ะ
ให้เขาเอาไซส์ใหญ่ๆมาเลย
ลายสีทองค่ะบอส เออ
โอ้ แชนแนล
ชาแน
เออ
ผืนใหญ่ๆเบ้งๆ
ลค่ะ
เบงเบงเบิ่มเบิ่มเลย
อ่ารหัสซี เอฟ มาหน่อย
รหัสซี เอฟ อะไรคะน้องแพร
จอจาน
รหัส ซี เอฟมาแล้วบอสเบส
แปดแปดค่ะ
โอ้
จอจานแปดสิบแปด
จอจานแปดแปด
เหลือลูกเดียวค่ะ
ลูกสุดท้ายโอลิวัน นะคะ
โอ้โห ลูกค้า
เหมือนคนที่เขารำกองยาว
ลายแบบ เวอร์มาก
สมัยก่อน
สวยอ่ะ
สวยจริงพี่อูสีมันสดสดเนอะ
ที่โรงเรียนจะมีแบบให้ไปเสริมกองยาว จอจานแปดแปดนะแม่แนวผ้าพิมพ์ผ้าปิ้นผ้าบาติกเอยอะไรเอยใดๆ
ทักทายทักทาย ใช่
เนี่ยลาย polka dot เนี่ยมาหมดนะคะเนี่ยงานอะไรนะงานซิลผ้ามันแบบที่บอเบสถือ
ไม่รู้เหมือนกัน ลองดูก่อนให้ลูกค้า
พัดลมมาอีกแล้ว
โอ้โหพัดลมมาอีกแล้วจอแปดแปดมาหรือยัง ใครก็ได้มาเอาจอแปดแปดไปหน่อยมันปิวเหลือเกิน
มันพริ้วสวัยซะเหลือเกิน
อุ้ยของใหม่เยอะนะว่าบาป
แพ็คถุงเยอะมากแม่
เนี่ย อุ้ยแป๊บนึงอะบอสดึงไม่ออกเนี่ย ของใหม่เยอะนะนอนเธอ ของใหม่เยอะนะวิ
อ่ะ
น่ากลัวมากเมื่อกี้กูตกใจ
ดูสิ ผืนใหญ
มันกำลังจะดีอยู่แล้ว
่
อ่ะ
นะคะจอจานแปดแปดมาได้เลย กางเกงยีนชายเหรอมีแต่รวมเกรด เอ บี ได้ไหมล่ะพี่พี่ธริยา
อ่ะ
อู้หูหู
น้องแพรกางเกงยีนชายตัว ยี่สิบเก้า บี รหัสอะไรลูก เอ็นยี่สิบเก้าบีรหัส
โอ้ my god อุ้ยลืม
ซี เอฟ อะไรเอ่ย
นี่ลายโซโซ่นี่
กำไรหน่อๆ
สี่พันสอง ใช่ไหมบอสอันเนี้ย
ใช่ลูกค้ากำไรกำไรเยอะนะเพราะว่าจำนวนชิ้นมันเยอะมาก
เอาผืนละแปดสิบผืนละร้อยไป นะ แปดสิบแปดร้อยแปดได้เลย ได้เลยค่ะ กางเกงยีนเกรด เอ บี นะคะยีนชายเกรด เอ บี ยอยักษ์สามหนึ่งนะคะพี่ธริยา
อุ้ยเนี่ยสไตล์แบบว่า
พี่ธริยาเคยเล่นแม้ตัว เอ็น ยี่สิบเก้า บี อ่ะของเยลโล่ก็สวยนะพี่ ยอยักษ์สามหนึ่งราคาไม่แพงราคาประหยัดนะคะ
พัดลมแรง
อ่ะจอแปดแปดมาหน่อยแม่
มาหน่อยมาหน่อย
จอจาแปดแปด
ช่วยถือหน่อย
จอจาแปดแปดมาให้น้องหน่อยสี่พันสองร้อยเนี่ย
ลายสวยมาก
รุ่นเนี้ย เป็นผ้าของจีนอะ ที่หนูว่าสวยกว่าทุกทุกรุ่น
จริง
สวยกว่าแพนด้า
ลูกค้า
สวยกว่า
จริง
อุ้ย
สวยกว่าของแพนด้า เอออีโรงงานนี้เขาเบ็ดเตล็ดเขาก็สวยอยู่นะ
เนี่ยลูกค้าอุ้ยลายสวยมาก
อุ้ย หน้าเหมือนแอดวีเลยอ่ะ
<laughs> เออ
นางนางเกอิชามาแล้ว
โอ้ยลายนี้สวย อ่ะพอประมาณนี้
ไป
อุ้ยสวยทุกอันเลย
นี่ลูกค้าจีดากอน
จีดากอนเออ
เช่าจำเช่า
กางเกงยีนผู้ชายมาหน่อยจ้านุ่น
ลูกเล่นเยอะมาก เอา
ที่จริงจอจาแปะๆพี่กระเทยก็เอฟได้นะพี่กระเทยเอาไปเล่นได้
เหงาไหมล่ะนรมน
เอฟได้เลย
นรมนฉ่ำเฉลียว
เอาพี่กระเทยไปเล่นไปเอาผ้าไปเล่นได้นะคะ
อยู่บ้านเหงาไหม
อ่านรมนฉ่ำเฉลียวอยู่บ้านเหงาเหงาไหม
เหงาหรือเปล่า
ถ้าเหงาก็ลอง เอฟ จอแปดแปดไปเอาไปเล่นดู
เอาไปเล่น